กราบสวัสดีเด้อพี่น้อง ออกมาเบิ่งเห็ดพี่น้อง <laughs> หลังจากที่นอนเฝ้าแม่กับหลานพี่น้อง แม่ข่อยกะเจ็บกระเพาะพี่น้อง สองสามมื้อ เจ็บอีหลีหลอกระเพาะ แบบว่าเจ็บแบบเจ็บมันแน่นแล้วบัดนี้มันแน่น มันขึ้นหัวนะพี่น้อง มันขึ้นหัวปวดเบิดตามเส้นตามเอ็นน่ะนะพี่น้อง ข่อยจนบ่จักลายสิเฮ็ด มื้อคืนก็นอนบ่ได้เบิดคืนพี่น้อง อีหลากอีเหลือ แม่ข่อย ข่อยจนน้ำตาไหลนำแม่ข่อย โอ้ย ก็เลยเป็นอันที่บ่ได้ถ่ายคงถ่ายคลิปอีหยังเลยพี่น้อง บ่มีอารมณ์สิถ่ายคลิปซ้ำ แม่บ่สำบายพี่น้อง หลังจากที่กลับมาจากฝั่งไทยวันนั้นนะพี่น้อง แล้วก็วันต่อมา เพิ่นว่าตอนแรกเพิ่นคิดว่าเพิ่นเป็นไข้พี่น้อง เพิ่นปวดตามโตนี่ ปวด ปวดแล้วก็ปวดแล้วบัดนี้ มันแน่น บัดนี้มันแน่นกระเพาะนะพี่น้อง มันแน่น บัดนี้มันก็ปวดหัว ปวดแบบปวดหัวนะ ปวดอีหลีอีหลอพี่น้อง ตอนแรกอะไปฉีดยาอยู่ในบ้านนะพี่น้อง สุขศาลาในบ้าน ก็ดีขึ้นสักประมาณสักพักหนึ่ง มายามมื้อแลงพึมมาอีกพี่น้อง ปวดแบบเพิ่นนอนบ่ได้ เพิ่นว่าปวดแฮงดี จนแบบว่าไปเบิ่งหมอเบิ่งยามว่าย้านสิ่งที่แนมบ่เห็นนะพี่น้อง ก็เลยมื้อเช้านี่เข้าคงเลยพี่น้อง เพราะว่ามื้อคืนเพิ่นนอนบ่ได้เบิดคืน เพิ่นก็เป็นเมื่อยเนาะ เป็นเมื่อย ก็เลยตีเข้าคงเลยพี่น้อง มื้อเช้านี่ ก็เบิดหลายเติบอยู่เข้าคงมื้อเช้านี่ ไปฉีดยาก็เลยดีขึ้นแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เลยนอนพักผ่อนกับหลานในเฮือน ก็เลยยากมาเบิ่งเห็ดเผาะพี่น้อง ว่าสิเหลือมือเหลือตีนเขาบ่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเฮาสิได้จักดอกเนาะ ไปจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง สองดอก สามดอกพี่น้อง สามดอกแหกมาน ดอกบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง อันนี้คือเห็ดเผาะผายเนาะพี่น้อง อยู่ทางตีนภูมันออกหลายๆเด้อพี่น้อง เขาเอามาขาย แต่ข่อยบ่ได้ไป ข่อยอยากไปหาอยู่ ข่อยอยากขี่รถขึ้นไป แต่ทางมันไปยากพี่น้อง หน้าฝนยังทางไปยาก นี่พี่น้อง มันกำลังแตก ดอกน้อยๆนี่ นี่ ดอกน้อยโพด แต่ก็เอาพี่น้อง จ้ะ ไปลุ้นกันต่ออีกพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ อุ้ย คนหาหลายๆ เด้พี่น้อง แต่เขาบ่เห็น เขาก็ยังถิ่ม หูย ดอกนี่น้อยหลายอีหลี ดอกน้อยหลายอีหลีพี่น้อง เขาก็ยังถิ่มให้ข่อยอยู่ เขาก็ยังมีเหลือให้ข่อยอยู่ แล้วก็นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เห็นแต่ฮอยเต่าเขาขูด หมานอยู่ หม่องละดอกสองดอกพี่น้อง ยังบ่ทันละเจอหมู่ใหญ่ <laughs> นี่จ้าพี่น้องเห็นบ่ ดอกอ่อนๆ อ่อนๆ พี่น้องนี่ นี่ อยู่นาบ่าวลีโอเองนี่แหละพี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ มาเด้อ มาหานำข่อยแหน่ บ่ได้หาเห็ดปวก บ่ได้หาเห็ดไข่นำหมู่พี่น้อง หาเห็ดเผาะนี่ล่ะไปก่อนนะพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ แตกสงุสงะอยู่ พี่น้องแนมเห็นบ่ มันสะท้อนแสงแดดอีกพี่น้องเอ้ย นี่ บักใหญ่มันเนาะพี่น้อง ได้พอแกงอยู่เด้พี่น้อง ถ้าหาดีๆ มีหลายอยู่เด้นี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็มานี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ เหลือเขาเอาอยู่พี่น้อง แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นี่อีกพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย คือมาเปิดเพลงตอนนี้ นี่พี่น้อง เจอเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย ใช่ละ นี่อีก เป็นกำพี่น้อง นี่พี่น้อง หัวใจสะท้าน อ้ายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาฮักเฮา จบตอนน้องเข้าพาขวัญ คือน้ำตา ปี๊ดพี่น้อง นี่พี่น้อง ทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้อ้ายบ่มีน้องยืนส่งทาง ร้องกลบเกลื่อนพี่น้อง ปี๊ด มันกำลังแตกกะหลายอยู่ได้พี่น้อง ดอกน้อยๆ นั่น ดอกน้อยๆ หลายอยู่ ในหม่องละกำละกำพี่น้อง สู้งานอีกที จากบ้านวันนี้อ้ายบ่มีน้องยืนส่งทาง ปี๊ด ดอกใหญ่เลยพี่น้อง อุ๊ย กะม่วนอยู่เด้พี่น้อง กะหมานอยู่ กะม่วนกะหยัง กะหมานกะหยังพี่น้อง เนาะ พุ้น ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง พ้อเป็นหมู่เป็นหมู่ได้นี่มันกะม่วนแต่ว่าเนาะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง แฮงหาแฮงเจอพี่น้อง แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง ดอกอ่อนๆ เลยพี่น้อง แกงหวานๆ เนาะพี่น้องเนาะ เนาะครับ นี่พี่น้อง บ่ได้กินดอกพี่น้อง หาล้างเข้าตู้เย็นไว้ให้เฒ่าแม่เนาะพี่น้อง ล้างแล้วก็ลวกแล้วก็เอาเข้าฟรีซไว้นะพี่น้อง นี่พี่น้อง บ่คิดว่าสิได้เด้อนี่พี่น้อง ได้บักหลายเติบเลยได้พี่น้องนี่ พี่น้อง ไฮ่ข้างล่างนั้นเบิ่งคนขูดแบบแตกอีหลีพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เอ้า คือจั่งแตกบักใหญ่ๆ อยู่ดอกเดียววะ <laughs> พี่น้อง ดอกบักใหญ่มัน นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นี่ดอกสองดอกพี่น้อง ปี๊ด นี่พี่น้อง ไหลล่อง อ้ายมายืนคอยมอง พี่น้องเห็นบ่ มองเห็นน้ำซีที่เคยมีความหลัง คิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพัดเขาพอดกอดรัดพี่ยังเคยเจอ หัวใจพร่ำเพ้อ เห็นเธอไม่เคยร้าวลา มาไปไม่กลับ เขาลาไปลับเปรียบดังสายน้ำซี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มี ดังลำน้ำซี ไหลไปไม่มีย้อนมา หาเห็ดไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ปี๊ด ได้บักหลายมัน มาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่ อย่าอาลัยรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วง เฝ้าคอยเฝ้าหวงสาวลำน้ำซี น้ำซีบ่ไหลกลับ รักนำที่ทำเธอได้ ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ ปี๊ดพี่น้อง ดอกบักใหญ่ ปี๊ด ปี๊ด โอ้ย ปี๊ดพี่น้อง นี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่มัน มีแต่เอฟๆ ดนตรีอยู่เทิงพุ้นพี่น้อง ดนตรีอยู่เทิงเถียงน้าสาวพุ้น นักร้องอยู่พี้เด้อ นักร้องหาเห็ดอยู่พี้เด้อ <laughs> เนาะพี่น้อง ม่วนๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง เจ้าผู้งามเนาะปัญหา อ้ายขอแนมแหน่จักคราว ปี๊ด มีแต่ดอก อุ๊ย คือแตกง่ายแท้ พี่น้อง โอ้ย มือข่อย เสียดายเด้พี่น้อง ข่อยขวดแฮงโพด ปี๊ดพี่น้อง นี่ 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 พี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มองเห็นกันหรือเปล่า มองเห็นกันบ่น้อ นี่พี่น้อง นี่ <coughs> นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ กะหมานอยู่เด้ พุ้นพี่น้อง เห็นบ่ มีแต่ใหญ่ๆ นี่พี่น้อง นี่ ปี๊ด พี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นอยู่ผู้เดียว ปี๊ด พี่ เขาบ่เห็นนะนี่พี่น้อง แสดงว่าเขาบ่เห็น พี่ ปี๊ด พี่น้อง เป็นหมู่เลยนี่ เห็นบ่ครับ พุ้น เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ แล้วก็ทางนี้พี่น้อง นี่เด้นี่ เพิ่งแตกนี่ นี่ครับ ปี๊ด นี่ มีแต่ใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ครับ ส่วนหน่วย เจอมือข่อยขูดพี่น้อง แตกซ้ำ นี่พี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่ครับ นี่ครับ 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 แล้วก็นี่พี่น้อง เอา จักเสียง จักสติง จักเสียงเพลงพี่น้อง บ่ได้ยินหูออกหูเข้าแล้ว นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ ขูด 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 นี่ แล้วก็นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ ฝั่งนี้ดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง แตกสะงูสะงะอยู่ ปี๊ด หม่องละกำ หม่องละกำละกำพี่น้อง กะม่วนอยู่เด้ พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นหมู่อยู่พุ้น พุ้น พุ้น <laughs> ปี๊ด มีแต่ดอกแบบใหญ่ๆ ขาวๆ พี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ้นนะ พุ้น พุ้น ปี๊ด ปี๊ด กำหนึ่งพี่น้อง พอดีเต็มกำอาญาเลยพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ สิเมือแล้วพี่น้อง ฟ้าฮ้องทึมๆๆๆ มาอยู่ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเนาะ ยาคูตีกลองแลงตึมๆๆๆอยู่พี่น้อง จักหน่อยเฮาก็สิได้อวยกลับแล้วพี่น้องเอ้ย สะออนเด้ หาต่ออีกสักแป๊บหนึ่งพี่น้อง ก็สิกลับละ ไปพี่น้อง เฮาก็สิได้อวยกลับแล้วพี่น้อง ฝนก็สิตก ฟ้าฮ้องตึมๆอยู่พี่น้อง เริ่มมืดมาแล้ว พู้นพี่น้อง หาแป๊บเดียวได้ครึ่งถุง ถ้วยบักใหญ่มันพี่น้องเอ้ย ส่วนนาบ่าวลีโอปีนี้ก็คนสิเซาเฮ็ดหลายๆได้พี่น้อง หลายเจ้าอยู่ที่สิมาเซาเฮ็ดเนาะ แต่สรุปแล้วก็คือน้าสาวเพิ่นสิเฮ็ดเองพี่น้อง มีคนมาเว้าหลายเจ้าอยู่ เพิ่นอยากเซาเฮ็ดนะ แต่ว่าน้าสาวนี่ล่ะพี่น้อง น้าสาวโตเองเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดเองเบิดพี่น้อง สรุปก็คือบ่มีไผได้เฮ็ดนอกจากเพิ่นพี่น้อง ปีที่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดได้แต่สามไฮ่ ไฮ่ใหญ่ มาดูปีนี้เพิ่นสิเฮ็ดได้เบิดบ่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเว้าแล้วเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเอาเองเบิดเลยพี่น้องปีนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันละตกกล้า แล้วก็บ่ทันละไถนาฮุงนาหุด เพิ่นก็บ่ทันละไถพี่น้อง นาบ่าวลีโอนี่บ่ทันละไถนาหุดซ้ำพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดสมอย่างที่เพิ่นหวงงาๆไว้ปีนี้ ข้อยสิด่าเพิ่นพี่น้อง ถ้าให้คนอื่นเฮ็ดข้อยก็ได้ข้าวหลายอยู่ มาเบิ่งปีนี้พี่น้องว่าเพิ่นสิให้ข้าวแม่ข้อยเท่าใดเนาะพี่น้อง บ่ค่อยมีน้ำพี่น้อง นามันบ่ค่อยเก็บน้ำพี่น้อง กล้าเขาก็บ่ทันละได้นี่พี่น้อง เพิ่งตกกล้าได้ตาเดียวนี่พี่น้อง ติดกับหนองบ่าวลีโอนี่เนาะพี่น้อง มาย่างเบิ่งพี่น้อง มาหาเห็ด ก็ได้พอแกงพี่น้อง ได้ถ้วยบักใหญ่ มันม่วนๆ ตอนแรกว่าสิหาต่อเนาะ ย้านฝนฮำพี่น้อง ก็เลยสิเข้าไป กว่าสิล้างสิหยังเนาะพี่น้อง มันล้างยาก แล้วก็สิมาเฮ็ดของกินของอยากเนาะพี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เอาเป็นว่าติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม แล้วก็ที่ไม่ข้ามโฆษณาอยู่เนาะพี่น้อง อีก 2-3 วันมื้อละพี่น้อง บ่าวลีโออยู่ดูอาการแม่ก่อนพี่น้อง อีก 2-3 วันก็สิได้กลับลงไปหาเมียพุ้นละพี่น้อง บ้านคึมสว่างเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจำได้บ่หนองนี่ ปีนั้นที่มางุมปลากันนะพี่น้อง หนองนี่ปลาหลายหลาย ปีนี้เขาก็เอาปลาลงเลี้ยงอยู่พี่น้อง สองหนอง เขาเลี้ยงทั้งหนองเขา แล้วก็หนองบ่าวลีโอเนาะพี่น้อง ฝั่งพุ้นสิเป็นหนองน้าสาวเนาะพี่น้อง ปี๊ดพี่น้อง มันฮวก ฮวกหรือว่าปลานี่พี่น้อง ปี๊ด เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง น้อง มันฮวกหรือปลานี่ ปี๊ด ปลาลูกคอกหรือฮวก ฮวกวะพี่น้อง ปี๊ด มื้ออื่นข้อยสิชวนแม่ข้อยมาเอาพี่น้อง ปี๊ด หลายอีหลี อุ้ย บ่แม่นพี่น้อง ปลาลูกคอกพี่น้อง ปลาลูกคอก ปี๊ด หลายอีหลี ปี๊ด ปี๊ด เขาสิเบาก่อนข่อยบ่พี่น้อง เขาสิเบาก่อนข่อยบ่ ปลาลูกคอกพี่น้อง มันขึ้นมาแต่หนอง มันมาวางไข่อยู่นี่ ช่วงฝนแฮงๆ นะนี่พี่น้อง มีช่วงหนึ่งน้ำหลายๆ อุ้ย ข่อยย้านฝนมามื้อแลงนะ มันสิลงพุ้นพี่น้อง ลงนาเขา ปี๊ด ข่อยก็ว่าฮวกตอนแรก ปลาลูกคอกพี่น้อง มีทั้งปลาเข็งน้อย ปี๊ด เสร็จมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นตอนเช้า เดี๋ยวเมือสิถามแม่ว่ามีสวิง มีแยงสอนบ่ ป๊าด หลายอีหลีพี่น้อง เต็มเบิดเลยพี่น้อง พุ้น พุ้นเต็มเบิดเลยพี่น้อง เต็มเบิดเลย มีแต่ปลาลูกคอกพี่น้อง เนี่ยมันขึ้นมาแต่หนองนี่พี่น้อง นี่ ลูกปลาค่อเด้พี่น้อง แม่นติ หนองบักใหญ่ ปี๊ด ตกใจพุ้นพี่น้อง หลายแฮงอีหลีใด ตอนแรกข้อยคิดว่าฮวก บ่แม่นพี่น้อง สรุปก็คือเป็นปลาลูกคอก แล้วก็ปลาเข็งน้อยนำพี่น้อง ปลาเข็งแล้วก็ปลาซิวมันปนๆ กัน หลายอีหลีพี่น้อง พี่ <laughs> มันเข้าไปซ่อนอยู่ฮ่มเด้พี่น้อง มันแดด น้ำมันฮ้อนเนาะ บัดนี้มันพากันออกมาหม่องนี้พี่น้อง ปี๊ด สอนนี่ได้เป็นถ้วยบักใหญ่พุ้นใด๋พี่น้องนี่ เอาไปหมกเนาะ เอาไปหมก เอาไปอูพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ เบิ่งแหน่ หลายอีหลี ใหญ่แล้วได้พี่น้อง บ่ได้การนะมื้ออื่นพี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ้น เต็มเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวลีโอก็สิกลับเข้าเมือบ้านแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง หวัดดีครับผม ปี๊ด สะออนเด้ เขาบ่เห็นนะนี่พี่น้อง เขาบ่เห็น เขาบ่เห็นพี่น้อง ถ้าเขาเห็นนี่เสร็จแหละ แสดงว่าน้าสาวแล้วก็คนแถวนี้พี่น้อง เขายังบ่ทันละมาเบิ่ง เขายังบ่เจอพี่น้อง เขาบ่คิดว่ามันสิมีเนาะ เพราะมันบ่ค่อยมีน้ำเด้ หรือว่าสิเป่งลงหนองนี่ดีพี่น้อง <laughs> เป่งลงหนองนี่บ่ ให้มันลงไปเติบโตอยู่หนองนี่ก็รอกินตอนมันใหญ่เนาะพี่น้อง หรือว่าสิเอาจั่งซี้บ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่าสิมีแยงมีสวิงสอนบ่เนาะพี่น้อง เพิ่นเพิ่งตกกล้าได้ตาเดียวนี่พี่น้อง ยังบ่ทันละไถหุดสักไฮ่เลยได้พี่น้อง นาบ่าวลีโอ ปะ โอเคพี่น้อง หวัดดีครับผม